พบกับการแข่งเรือบกสไตล์ไทยบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ได้วะได้วะ นี่กูชอบท่าเนี่ย
มาเลยมีเสียงหลังมีเสียงหลังล่องน้ำน้ำเงินมาดูสิว่าระยะนี้น้ำเงินแดงแดงน้ำเงินน้ำเงินชุลมุนวุ่นวายแดงติดลมแดงติดลมแดงไปได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาละครับดูสิว่าตอนนี้ครับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเกิดอุปสรรคล่องน้ำแดงฝั่งแดงหนีน้ำเงินจะตามทันไม่ทัน หนีหนีแบบสบายสบายหนีหนีแบบสบายสบายล่องน้ำแดงหนีแบบสบายสบาย
ทีมไหนจะจ้วงเข้าเส้นชัยก่อนกับศึกฝีพายบกหนุ่มน้อยไทยบ้าน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม เที่ยงตรงทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และดูย้อนหลังออนไลน์ได้ที่ YouTube Joker Family ทุกวันจันทร์ รับรองงานนี้มีหอบแน่
ไอ้สัตว์ เหนื่อยยังเหี้ย